ในสาย E นัดสุดท้ายนะครับสนามที่ 1 โรงเรียนนาจารศึกษาพบกับโรงเรียนเทศบาล1 X Ratchaburi FC โรงเรียนนาจารอยู่ชุดเสื้อสีเทา เทศบาล1 X Ratchaburi FC อยู่ชุดเสื้อสีฟ้าส่วนสนามที่ 2 ที่กำลังทำการแข่งขันอยู่ในขณะนี้นะครับ มูฟฟุตบอลอะคาเดมี่อยู่ชุดเสื้อสีดำ พบกับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครอยู่ชุดเสื้อสีเขียว และขอเชิญผู้สอนทั้ง 4 ทีม บุรี FC อยู่0-1นะครับส่วนสนามที่ 2 เสมอกัน 0-0 ครับระหว่างมูฟฟุตบอลอะคาเดมี่ กับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับในคู่ต่อไปจะเป็นการแข่งขันใน
อันนี้ เสียดายครับเสียดายสมาธิเสียท้ายเกมนิดเดียวครับ เด็กมันเร่งเร่งกันไปหน่อย แล้วก็ สมาธิเสียอย่างว่าครับ
ก็โอเคครับน้องก็ แต่วันนี้มีเด็กป่วยหลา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 ยคน <laughs> แล้วก็แมตช์สุดท้ายเห็นได้ชัดนะครับว่าเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย ก็โอเคนะครับ ภาพโดยรวม
อันนี้ก็น่าเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ไป ซ้อมกันใหม่พยายามกันใหม่ครับผม โอกาส
ก็ให้กำลังใจเขาแหละครับ เราก็เป็นหน้าที่คอย support ให้เขาอย่างเดียว แล้วก็ให้กำลังใจเขาอย่างดีที่สุดครับ
ทุกคนตั้งเป้าหมายทุกคนหวังว่าจะเข้ารอบโค้ชก็หวัง แต่ในเมื่อมันทำไม่ได้โค้ชก็ยืนยันคำเดิมว่า ก็ไม่เป็นไร เพราะเราไม่สามารถไปแก้ไขได้แล้ว สิ่งที่เราแก้ไขได้ก็คือเราต้องกลับไป แก้ไขฝึกซ้อม รายการอื่นทัวร์นาเมนต์อื่น ที่เราต้องแข็งแกร่งกว่านี้ลูกฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้แค่เสี้ยววินาทีมันเกิดขึ้นได้และมันเกิดขึ้นแล้วกับทีมเรา ง่ายๆเลยลูก มันไม่สามารถไปแก้ไขได้แล้ว มันไม่ใช่มีแค่แมตช์นี้ มันไม่ใช่มีแค่รายการนี้ เราจำแมตช์นี้ทัวร์นาเมนต์นี้ไว้เป็นบทเรียน ไว้เป็นบทเรียนสำหรับเราเลย อะไรที่เราต้องแก้ไข เพราะว่าโค้ชเชื่อว่าไม่มีใครอยากแพ้หรอกครับลูก ไม่มีใครอยากแพ้ แต่มันด้วยวิถีของฟุตบอล มันมีแพ้ มีชนะ เพราะทุกคนก็อยากเข้ารอบ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องก้มหน้า มองไปข้างหน้า จำไว้นะ มองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้า แล้วตั้งเป้าหมายให้ตัวเองไว้ให้ได้ ตั้งเป้าหมายไว้ แต่เมื่อไหร่คุณไม่มองไปข้างหน้า คุณยังมาเสียใจก้มหน้าอยู่ คุณจำแต่อะไรซ้ำๆเดิมๆแทนที่คุณจะเงยหน้าตั้งเป้าหมาย และพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้ได้ โอเคไหมครับ โอเคนะ